สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแว่นตา
ับ Givenchy
Givenchy
โอเค
โดยเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยค่ะ
อ่า
Givenchy นะคะ เป็นอีกแบรนด์ที่ชอบมากเพราะว่าเป็น luxury brand ก็จริงแต่ราคาก็ไม่ได้แรงมาก เริ่มต้นที่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ
อ่า ใช่เลยครับ
รุ่นนี้นะคะ รุ่นแรกค่ะ ขอรหัสหน่อยค่ะ ติ๊ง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 
รุ่นแรกนะครับเป็น จี วี ห้าศูนย์ศูนย์สามเก้า ยู ศูนย์หนึ่งหก ครับของ
ใส่คู่กับสีทอง
นี่ อันนี้คือ ศูนย์สามศูนย์
ก็คือผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ชายใส่ก็ได้นะคะ วันนี้เลยมีพี่แบงค์เข้ามาด้วยค่ะ เพราะว่า Givenchy อ่ะใส่ได้ทุกเพศเลย
อ่า อ่า โอเค นี่ครับ นี่คือรุ่น
ติดแก้มไหมคะรุ่นนี้เพราะว่าพี่แบงค์เป็นคนรูปหน้ากว้าง
อันนี้ไม่ ไม่ติดแก้มนะครับ คือค่อนข้างสบายเลยครับ Givenchy ครับ สีนี้เนาะ มีทั้งหมดสามสีเนาะ
แล้วก็สีสุดท้ายค่ะเป็นสี
มี อืม
pink gold นะคะ ก็คือสีนี้ค่ะ สีนี้จะได้
อ่า
feeling แบบน่ารักน่ารัก เป็นผู้หญิงที่เท่แต่ก็ติด glam ติดหวานนิดนึง
อืม อันนี้คือรหัส ศูนย์สองหก นะครับ เป็นสี pink gold เนาะ
ใช่ ตอนตัวนี้ค่ะเขามีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นโลโก้ Givenchy เล็กๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงที่ขานะคะ ก็จะมีเขียนว่า Givenchy ด้วยค่ะ
อ่า ต่อไปครับ เป็นตัวที่สี่ เป็น double bar มีสองสีครับ ชื่อรุ่นว่า จี วี ห้าศูนย์ศูนย์สามแปด ยู ศูนย์หนึ่งหก ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินและสีทองครับ สีทองก็จะเป็น จี วี ห้าศูนย์ศูนย์สามแปด ยู ศูนย์สามสอง ครับ ตัวนี้จะเป็นสีทองแบงค์ใส่สีเงินให้
แล้วถ้าเป็น จี จี ล่ะคะ
ถ้า จี จี ก็จะเป็นไปไม่เป็นครับ
<laughs> ถ้า จี จี ก็ GG Vision ค่ะ
อ่า โอเคครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งสีทองและสีเงิน และข้างๆมี detail คำว่า Givenchy ด้วยครับ
ชอบมากวิพี่แบงค์ใส่แล้วดูดีมากเลยอ่ะ
อืม อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น double bar
เท่มาก แล้วก็ น้ำหนักดีด้วยนะคะ ไม่หนักมากด้วย
อ่าฮะ ต่อไปครับเป็นรุ่นต่อไป
อันนี้ก็ดี
อืม
น้ำหนักดีนะคะ รุ่นนี้ค่ะ เป็น Bio Acetate ด้วยนะคะ จี วี ห้าศูนย์ศูนย์สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่าใช่ครับ
ขนาดห้าสิบสี่ สิบห้า หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะตัวนี้
หุ้ยข้างๆเป็น Givenchy เลย
Givenchy เท่มาก เดี๋ยวนี้แบบรู้สึกว่าเริ่มเริ่มจะเปลี่ยนแนวละ เริ่มชอบแนวกรอบหนา
อืม
รู้สึกแบบว่า เออ รู้สึกมันเท่ดี
โอ้ สบาย
สบายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใส่สบายเลยครับตัวนี้
ต่อไปค่ะสำหรับสาวๆที่รูปหน้าเล็กขึ้นบ้างนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะพี่แบงค์รุ่นอะไรเอ่ย
รุ่นนี้นะครับก็เป็น จี วี ห้าศูนย์ศูนย์สามสี่ ยู ศูนย์ศูนย์สอง ครับ
มีด้วยกัน
มีหนึ่งสีครับ
หนึ่งสี สีเดียวนะคะก็คือสีนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันคล้ายกันมากเลย
ใช่เพราะว่ามันมีอีกทรงหนึ่งเป็นไทเทเนียม แต่ว่าอุบไว้ก่อนเดี๋ยว อย่าเพิ่งกด skip นะ
อ่า โอเค
นี่ตัวนี้น้ำหนักเบาค่ะ น้ำหนักดีแล้วก็ทรงไม่ใหญ่มากด้วยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่ทรงกลมมันบ้างดีกว่าทรงกลมนะคะสาวๆรูปหน้าไข่ใส่รอดแน่นอน
อืม อืม
หรือว่าใครที่อยากได้ character อีก character หนึ่งตัวเนี้ยก็คือดี
อืม อืม ตัวนี้สวยเป็นทรงหยดน้ำ
ใช่
แล้วก็ข้างๆมี detail ด้วย
ต่อไปค่ะ เมื่อกี้ที่แบบว่าแอบสับสนว่าใช่รุ่นนี้หรือเปล่า เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขาเป็นไทเทเนียม
มันคล้าย
มีด้วยกันอยู่ สอง ตัวค่ะ สองสีก็คือสีเงิน
อืม
silver และสีดำเป็นสี black นะคะ แล้วเป็นแนวแบบดำด้าน
ใช่ครับ เป็น จี วีห้าศูนย์ศูนย์สามหก
ชอบมากเลยเนื้อ matte
ยู ครับ ศูนย์หนึ่งหก ครับ สวยมากเลย
นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่แบงค์ลองใส่
สีดำเนาะ
นี่นะคะ เป็นตัวแทนของสาวรูปหน้าปกติแล้วพี่แบงค์นะคะ เป็นตัวแทนของผู้ชายรูปหน้ากว้าง
โอ้สบายมาก
ยังสบายอยู่ใช่ไหมน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นไทเทเนียม
สบาย
มันก็เลยมีความสบายมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ
อืมยืดหยุ่น
และรุ่นสุดท้ายของ
ไปเป็น
Givenchy ที่จะเอามารีวิวในวันนี้ก็คือน้องสี pink gold ตัวนี้เลยค่ะ
โอ้อันนี้สวย ตัวสุดท้ายนะครับ
เขาหรือแว่น
ก็คือจะเป็นตัว จี วี
เงียบ
ห้าศูนย์ศูนย์สามสาม ยู นะครับ ศูนย์สองแปด
และนี่นะคะ G คือ Givenchy ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรุ่นมากกว่านี้ หรือว่าอยากมาดูของจริงก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านสาขา กรุงเทพบางนา กรุงเทพราชพฤกษ์สมุทรปราการแพร่กษาหรือสอบถามผ่านทางออนไลน์ได้นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งจะบอกว่า Givenchy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใส่ง่าย น้ำหนักเบาไทเทเนียม
เดียว
ทรงสวย แล้วก็ตัดเลนส์ได้ค่อนข้างหลากหลายเลยครับตัวนี้ โอเค ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้ Givenchy สามารถเข้ามาลองที่สาขาได้เลยนะครับ